กราบสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวบุรธริกาเชษฐพันธ์ มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร บิดามารดารับข้าราชการ ตอนนี้ศึกษาอยู่ในชั้นปีที่หนึ่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต ความสามารถพิเศษคือเล่นดนตรีไทย แล้วก็ร้องเพลงค่ะ แผนแผนในการดำเนินชีวิตคือ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง ที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่หมู่บ้านกมยี่สิบสี่ เขตสายไหม จังหวัดกรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ค่ะ บทที่หก การใช้คำและประโยคในการเขียนที่เป็นทางการ การใช้คำคือการใช้ภาษาจะให้ดีทั้งการพูดและการเขียนนั้น ผู้ใช้ภาษาต้องรู้คำมาก รู้ว่าคำใดเป็นภาษาพูด คำใดเป็นภาษาเขียน และคำใดมีความหมายอย่างไร โดยเฉพาะการใช้ภาษาในการเขียนที่เป็นทางการ ซึ่งมีจุดประสงค์เฉพาะตัว การใช้คำในการเขียนที่เป็นทางการจึงควรยึดหลักดังนี้ หนึ่ง ใช้คำอย่างประหยัด คือการใช้คำให้น้อยคำเท่าที่จำเป็นในการสื่อสารความหมาย ไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยจนเกินไป ตัวอย่างเช่น นายสมชายรับราชการทำงานอยู่ในกระทรวงหนึ่ง ควรใช้ว่านายสมชายรับราชการอยู่ในกระทรวงหนึ่ง รับราชการมีความหมายว่าทำงานของรัฐบาล หรือทำราชการ จึงไม่จำเป็นต้องมีคำว่าทำงาน สอง ใช้คำให้ตรงความหมาย คือการใช้คำได้ถูกต้องตรงความหมายที่ต้องการ วัตถุประสงค์ของผู้ใช้ ในการใช้ภาษาไทยมีคำจำนวนมากที่มีความหมายใกล้เคียงกันหรือคล้ายกัน แต่ไม่สามารถใช้แทนกันได้ เพราะจะทำให้ข้อความมีความผิดเพี้ยนไป ตัวอย่างเช่น สินค้าชนิดนั้นราคาตกต่ำลง ควรใช้ว่าสินค้าชนิดนั้นราคาตก ประโยคนี้ใช้คำว่าตกต่ำผิดความหมาย เพราะราคาสินค้าไม่เกี่ยวกับเรื่องฐานะ คำที่ถูกต้องตรงความหมายคือคำว่าตก ซึ่งแปลว่าลดลง ส่วนคำว่าตกต่ำแปลว่ามีฐานะหรือค่าลดลง สาม ใช้คำที่มีความหมายชัดเจนไม่กำกวม คือการใช้คำที่มีความหมายเพียงความหมายเดียว หากใช้คำกำกวมมีความหมายหลายความหมายจะทำให้ประโยคมีความหมายไม่ชัดเจน อาจทำให้เกิดการเข้าใจผิด วิธีแก้ไขไม่ให้กำกวมคือ ต้องเติมคำ เปลี่ยนคำ หรือสลับตำแหน่งคำในประโยค เช่น ตาของเขาเจ็บ ตาอาจหมายถึงอวัยวะที่ใช้ดูหรือพ่อของแม่ ควรเขียนให้ชัดเจนว่าดวงตาของเขาเจ็บ หรือคุณตาของเขาป่วย สี่ ใช้คำง่ายๆคือ การใช้คำที่อ่านง่าย เข้าใจได้ทันที ไม่ใช้คำยากหรือศัพท์เทคนิคในการเขียนที่มีจุดมุ่งหมายให้คนทั่วไปอ่าน เพราะอาจทำให้สื่อความหมายผิดพลาด ตัวอย่างเช่น การฝึกฝนมากๆทำให้เกิดทักษะ ควรใช้ว่าการฝึกฝนมากๆทำให้เกิดความชำนาญ ห้า ไม่ใช้คำภาษาต่างประเทศ คือ การใช้คำภาษาต่างประเทศอาจทำให้ผู้รับสารไม่เข้าใจความหมาย ดังนั้นหากมีคำศัพท์บัญญัติหรือคำภาษาไทยที่มีความหมายตรงกับคำภาษาต่างประเทศ และเป็นคำที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ก็ควรใช้คำศัพท์ภาษาไทย ตัวอย่างเช่น ถ้าเซลแมนไม่เข้าใจคอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้ งานก็จะออกมาไม่ work ควรใช้ว่า ถ้าพนักงานไม่เข้าใจแนวคิดหลักของโครงการนี้ งานก็จะไม่ออกมาได้ผล
สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาววรณิสา นาคประสิทธิ์ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ความสามารถพิเศษคือว่ายน้ำ แผนในการดำเนินชีวิตของฉันคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่ซอยพญานาค ถนนเพชรบุรี เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด หก การใช้คำชนิดต่างๆ ให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย การใช้คำลักษณนาม เป็นคำนามที่ทำหน้าที่ประกอบคำนามอื่น เพื่อแสดงรูปลักษณะขนาด หรือปริมาณให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การใช้คำอาการนาม เป็นคำนามที่เกิดจากคำกริยาหรือคำวิเศษ ที่มีการหรือความนำหน้า ก็อย่างเช่น การยืน การเดิน ความคิด หรือความฝัน การใช้คำบุพบท เป็นคำที่ใช้นำหน้านาม สรรพนาม เพื่อให้ความต่อเนื่องกัน และได้ความหมายสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การใช้คำประพันธ์สรรพนาม เป็นคำนามที่ทำหน้าที่แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า และเชื่อมประโยคหลังให้ต่อเนื่องกับประโยคหน้า การใช้คำสันธาน เป็นคำที่เชื่อมความต่อเนื่องเป็นความเดียวกัน และให้ประโยคสัมพันธ์กันอย่างสละสลวย เจ็ด การเขียนสะกดคำให้ถูกต้อง เป็นการเขียนสะกดคำที่ควรระมัดระวัง เพราะถ้าเขียนสะกดคำผิด อาจทำให้การสื่อความหมายผิดเพี้ยนไป แปด การใช้คำโดยคำนึงถึงความรู้สึกของผู้รับสาร เป็นการใช้ถ้อยคำแสดงความสุภาพ ยกย่อง และให้เกียรติ และให้ความสำคัญต่อผู้รับสาร ไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง และหงุดหงิด และขุ่นเคืองจนเกินไป
กราบสวัสดี อาจารย์และเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววิภาพรอ่อนศิลป์มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ความสามารถพิเศษเล่นกีฬา คติประจำใจนะคะ อยากสูงต้องขยันอยากเก่งต้องขยันค่ะ ที่อยู่ปัจจุบันเขตคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี งานอดิเรกคือดูหนังฟังเพลง บิดาชื่อนายสุริยาอ่อนศิลป์ มารดาชื่อนางอัมพร มาสาลีพอเส้น สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า สาม ค่ะ เก้า ใช้คำราชาศัพท์เหมาะสมกับบุคคล โดยปกติแล้วบุคคลจะต่างกันในด้านฐานะทางสังคม เพศ วัย การศึกษา อาชีพ ค่านิยม คำที่ใช้ก็ย่อมต่างกันไปด้วย คำบางคำเหมาะที่จะใช้กับเพศหญิง บางคำเหมาะที่จะใช้กับเพศชาย บางคำเหมาะที่จะใช้กับเด็ก และบางคำก็เหมาะที่จะใช้กับผู้ใหญ่ เช่น ฉันจะบอกให้อาจารย์รู้ ควรใช้คำว่า ฉันจะเรียนให้อาจารย์ทราบ สิบ ใช้คำราชาศัพท์ให้ถูกต้อง คำราชาศัพท์ในความหมายแคบหมายถึงคำที่ใช้สำหรับเพชรทูลพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านาย ในความหมายกว้างจะรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุ ข้าราชการ และสุภาพชนด้วย ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะคำราชาศัพท์ที่มักใช้ผิด ดังนี้ พระราชใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และราชวงศ์อันดับสอง โดยใช้คำนำหน้าคำนาม สามัญที่สำคัญรองลงมาจากพระบรมราช และพระบรม เช่น พระราชอำนาจ พระราชกุศล พระราชทาน ทรงใช้นำหน้าคำกริยาสามัญเพื่อทำให้เป็นคำราชาศัพท์ เช่น ทรงกราบ ทรงขอบใจ ทรงชุบเลี้ยง ทรงใช้นำหน้าคำบางคำหรือเพื่อทำให้เป็นกริยา เช่น ทรงศีล ทรงบาตร ทรงม้า ลักษณะคำที่ควรหลีกเลี่ยงในการเขียน คำแสลง วงเล็บคำคะนอง คือคำที่นิยมใช้เฉพาะกลุ่มวัยรุ่น มักใช้ระยะสั้นๆ ไม่นานก็เสื่อมความนิยม คำแสลงอาจเป็นคำเดิมในภาษา แต่นำไปใช้เป็นความหมายใหม่ เช่น ชักดาบ ใช้ในความหมายใหม่ว่าไม่จ่ายตังค์ หรืออาจจะเป็นถ้อยคำสำนวนที่สร้างขึ้นมาใหม่ เช่น ตุ๊ด จ๊าบ เดิ้น ซ่า ตัวอย่างเช่น เขาเมาส์กันว่าเลขานุการคนใหม่ หุ่นเจ๋งฝุดๆ ควรใช้ว่าเขาพูดกันว่าเลขานุการคนใหม่รูปร่างดี สอง คำภาษาพูด คือคำที่ใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน เป็นคำพูดพื้นๆที่เข้าใจกันโดยทั่วไป หากจะนำไปใช้พูดหรือเขียนในโอกาสที่เป็นทางการ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียน เช่น หนังต้องเปลี่ยนเป็นภาพยนตร์ ยังไงต้องเปลี่ยนเป็นอย่างไร นักศึกษาที่ขาดระเบียบจะแต่งตัวอย่างไร ควรใช้คำว่า สอง คำภาษาพูด คือคำที่พูดกันในชีวิตประจำวัน เป็นคำพูดพื้นๆที่เข้าใจกันโดยทั่วไป หากจะนำไปใช้พูดหรือเขียนในโอกาสที่เป็นทางการจะต้องเปลี่ยนให้เป็นภาษาเขียน เช่น หนังเปลี่ยนเป็นภาพยนตร์ ยังไงเปลี่ยนเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น นักศึกษาที่ขาดระเบียบจะต้องแต่งตัวยังไง ควรใช้คำว่า นักศึกษาที่ขาดระเบียบ ควรต้องแต่งตัวอย่าง สาม อักษรที่ไม่เป็นมาตรฐานคืออักษรย่อ ซึ่งมีที่ใช้เฉพาะแห่ง จำกัดอยู่ในเฉพาะกลุ่มคนจำนวนน้อย ยังไม่เป็นที่เข้าใจกันทั่วไป เช่น จยยจุดรถจักรยานยนต์ นอกจากนี้ยังมีถ้อยคำลักษณะอื่น ๆ อีกที่ไม่ควรนำมาใช้เขียนที่เป็นทางการ เช่น คำภาษาหรือหนังสือพิมพ์ คำภาษาโฆษณา คำภาษาถิ่น ชื่อเล่น คำกลุ่มเฉพาะ เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิปวีเลี้ยงสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการอุตสาหกรรม รหัสนักศึกษา ห้าแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่แปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกพร กิจจรัตน์กุล กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะบริหารธุรกิจ สาขาการเงินและการลงทุน รหัสนักศึกษา ห้าแปดศูนย์หกแปดหนึ่งสอง
ดิฉันนางสาวรัชนี วิโรจน์ ชื่อเล่นชื่อนี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยรังสิต คณะบริหารธุรกิจ สาขาการเงินและการลงทุน รหัส ห้าแปดศูนย์หกเก้าห้าสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องการใช้คำและประโยคค่ะ ในการเขียนแบบทางการนะคะ การใช้คำคือการใช้ภาษาให้ได้ดีทั้งการพูดและการเขียน ผู้ใช้ภาษาจะต้องรู้คำมาก รู้ว่าคำใดเป็นภาษาพูด คำใดเป็นภาษาเขียน คำใดมีความหมายว่าอย่างไร และคำชนิดใดไม่ควรใช้ค่ะ จึงจะสามารถเลือกคำมาใช้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยเฉพาะการใช้คำในการเขียนที่เป็นทางการ ซึ่งมีจุดประสงค์เฉพาะตัว ได้แก่ การใช้คำอย่างประหยัด คือการใช้คำน้อยเท่าที่จำเป็นในการสื่อความหมาย ไม่ใช้คำฟุ่มเฟือย สามารถตัดออกได้โดยให้ความหมายเหมือนเดิม เช่น นายสมชายรับราชการอยู่ในกระทรวงแห่งหนึ่ง เราควรใช้คำว่า นายสมชายรับราชการอยู่ในกระทรวงหนึ่ง ตัวอย่างที่สองนะคะ คนยากจนที่ขัดสนเงินทองต้องทำงานหนัก เราควรใช้คำว่า คนยากจนต้องทำงานหนัก ตัวอย่างที่สามคือ พนักงานขายกำลังทำการเก็บสินค้า เราควรใช้คำว่า พนักงานขายกำลังเก็บสินค้าอยู่ค่ะ ค่ะสองนะคะ การใช้คำให้ตรงความหมายคือ การใช้คำได้ถูกต้องตรงความหมาย ที่ต้องการและวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ ในภาษาไทยมีคำจำนวนมากที่มีความหมายใกล้เคียงกัน หรือคล้ายคลึงกัน แต่ไม่สามารถใช้แทนกันได้ เพราะจะให้ความหมาย สื่อนั้นมีความผิดเพี้ยนไป ผู้ใช้จึงต้องรู้ความหมายที่แท้จริงของคำก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ผู้ผลิตหลายรายแข่งขันกันผลิตสินค้าชนิดเดียวกัน เราควรใช้ว่าผู้ผลิตหลายรายแข่งกันผลิตสินค้าในชนิดเดียวกันค่ะ ตัวอย่างที่สองคือ สินค้าชนิดนั้นราคาตกต่ำลง เราควรใช้คำว่าสินค้าราคาสินค้านั้นราคาตกลง และตัวอย่างที่สามค่ะ เขาถูกเลือกให้เป็นประธานนักศึกษา เราควรใช้คำว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นประธานนักศึกษาค่ะ เรื่องที่สามนะคะ การใช้คำที่มีความหมายชัดเจนไม่กำกวม คือการใช้คำที่มีความหมายเพียงคำเดียว หากใช้คำกำกวมมีหลายความหมายจะทำให้ประโยคมีความหมายไม่ชัดเจน คลุมเครือ อาจทำให้เข้าใจผิดได้ วิธีแก้ไขไม่ให้กำกวมก็คือ ต้องเติมคำ เปลี่ยนคำ หรือสลับตำแหน่งของคำในประโยคค่ะ เช่น ตาของเขาเจ็บ ตาอาจจะหมายถึงอวัยวะที่ใช้ดู หรือพ่อแม่ ควรเขียนให้ชัดเจนว่า ดวงตาของเขาเจ็บ หรือคุณตาของเขาป่วยค่ะ ตัวอย่างที่สอง พ่อเลี้ยงเธอดี ควรใช้คำให้ชัดเจนว่าพ่อเลี้ยงของเธอเป็นคนดี หรือพ่อเลี้ยงดูแลเธออย่างดีค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ ใช้คำง่ายๆ คือการใช้คำอ่านแล้วเข้าใจได้ทันที ไม่ให้คำศัพท์ยาก หรือหรูหราจนเกินไป ไม่ต้องใช้ศัพท์เทคนิคโดยเฉพาะ เพราะอาจให้สื่อความหมายผิดพลาดได้ แต่ถ้าเป็นการเขียนในทางการ เพื่อให้ผู้ศึกษาวิชาทางการอ่าน ก็จะมีตัวอย่างเช่น บทความทางการ ตำรา เอกสารการเรียนการสอนค่ะ เรื่องที่ห้า ไม่ใช้คำภาษาต่างประเทศค่ะ คือการใช้คำภาษาต่างประเทศอาจทำให้ผู้รับสารไม่เข้าใจความหมาย ดังนั้นหากมีคำศัพท์บัญญัติหรือคำในภาษาไทยที่มีความหมายตรงกับภาษาต่างประเทศ และเป็นคำที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ก็ควรใช้ศัพท์ภาษาไทย เว้นแต่บางคำยังไม่มีการบัญญัติศัพท์หรือคำไทยที่มีความหมายตรงกับภาษาต่างประเทศค่ะ
ข้อ หก ใช้คำชนิดต่างๆ ให้ถูกตามหลักภาษาไทย ได้แก่ หกจุดหนึ่ง การใช้คำลักษณนาม คือคำนามที่ทำหน้าที่ประกอบคำนามอื่น เพื่อแสดงรูปลักษณะ ขนาด หรือปริมาณของคำนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในการใช้ต้องถือตามที่ใช้กันมา และตามความนิยมของผู้ใช้ภาษาเป็นสำคัญ เช่น รถบรรทุกหนึ่งคัน บรรทุกเด็กได้ ยี่สิบ คน สอง ช่วยหยิบกระดาษสามแผ่น จะพิมพ์คำสั่ง สาม ฉบับ หกจุดสอง การใช้คำอาการนาม หมายถึงคำนามที่เกิดจากคำกริยา หรือคำวิเศษที่มีการหรือความนำหน้า คำว่าการมักใช้นำหน้าคำกริยาที่แสดงความเป็นไปทางกายและวาจา เช่น การยืม การเดิน การท่องเที่ยว การพัฒนา คำว่าความมักใช้ ดังนี้ หนึ่ง นำหน้าคำกริยาที่เกี่ยวข้องกับจิตใจหรือความที่แสดงความนึกคิดซึ่งเป็นนามธรรม เช่น ความคิด ความฝัน ความก้าวหน้า ความเสื่อม สอง นำหน้าคำวิเศษ เช่น ความดี ความชั่ว ความสูง ดังนั้นการใช้การและความนำหน้าคำใดคำนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่ให้ผิดพลาด เพราะจะทำให้ข้อความไม่ถูกต้อง ไม่สละสลวย และไม่มีความหมายตามต้องการ หกจุดสามการใช้คำบุพบทคือคำที่ใช้นำหน้านาม
ใช่ใช่ค่ะแต่พี่ช่วยเตือนหมอให้หน่อยเพราะว่าหมอเขาลืม
สรรพนาม เพื่อให้ความต่อเนื่องกันและได้ความหมายสมบูรณ์ชัดเจนยิ่งขึ้น ได้แก่คำว่า ต่อ สำหรับ คำเหล่านี้มักมีหลักการใช้ดังนี้ คำว่าต่อ ใช้เมื่อแสดงความเกี่ยวข้องติดต่อกัน เช่น เขายื่นคำร้องต่อศาล คำว่าสำหรับ ใช้นำหน้าคำหรือวลีที่ทำหน้าที่บอกเวลา เช่น เขาสั่งซื้อของสำหรับเดือนหน้าไว้ด้วย จากการสังเกตพบว่าปัจจุบันผู้ใช้ภาษามักใช้คำบุพบทผิด โดยเฉพาะการนำคำบุพบทไปใช้ขึ้นต้นประโยค ซึ่งลักษณะเป็นประโยคในภาษาอังกฤษ เช่น ต่อข้อซักถามเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจนายรัฐมนตรีตอบว่า ควรใช้คำว่านายรัฐมนตรีตอบคำถามเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจว่า หกจุดสี่ การใช้คำประพันธ์สรรพนาม คือคำที่ทำหน้าที่แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าและเชื่อมประโยคหลังให้ต่อเนื่องกับประโยคหน้า เช่น ผู้ผลิตรายใหญ่ที่ทำธุรกิจครบวงจรจะได้เปรียบผู้ผลิตรายย่อยมาก แต่ปัจจุบันปรากฏว่าผู้ใช้ภาษาใช้คำประพันธ์สรรพนามผิดหน้าที่คือใช้ขึ้นมาลอยๆโดยไม่จำเป็น เช่น ถูกนายสุนทรหลอกให้ลงชื่อซื้อในตั๋วสัญญาใช้เงิน โดยไม่ได้รับเงินจริงเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งการออกตั๋วสัญญาใช้เงิน นายสุนทรจะให้คนที่ไม่รู้เรื่องมาเซ็นชื่อกู้ยืมหรือไม่ก็เอาชื่อค้ำประกัน ข้อความนี้ใช้คำว่า ซึ่งเพิ่มเข้ามาโดยไม่จำเป็น เพราะไม่ได้ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าและประโยคหลังที่มีความหมายสมบูรณ์อยู่แล้วโดยไม่ต้องนำมาซ้อนกับประโยคข้างหน้า ดังนี้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ หกจุดห้า การใช้คำสันธาน คือคำที่เชื่อมให้ต่อเนื่องเป็นความเดียวกัน ส่วนใหญ่จะใช้เชื่อมในระดับประโยค เพื่อให้ประโยคสัมพันธ์กันและมีความสละสลวย เช่น พวกเรานั่งเล่นจนรู้สึกเบื่อ และบอกกับคนขับรถว่าเราจะกลับเอง ควรใช้คำว่าพวกเรานั่งเล่นจนรู้สึกเบื่อ จึงไปบอกกับคนขับว่าเราจะกลับเอง
เจ็ด เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง การเขียนสะกดคำเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง ถ้าการเขียนสะกดคำผิด อาจทำให้การสื่อสารความหมายผิดเพี้ยนไปด้วย ส่งผลทั้งให้ผู้อ่านและผู้เขียนเกิดความเสียหาย เช่น บริษัทอนุมัติให้ใช้เงินทดลองจ่ายไปก่อน ควรใช้ว่าบริษัทอนุมัติให้ใช้เงินทดลองจ่ายไปก่อน คำว่าทดลอง หมายถึง เงิน หรือทรัพย์สินที่ออกไปก่อน ส่วนคำว่าทดลอง หมายถึง ลองทำหรือลองให้ทำ พนักงานใหม่ทุกคนควรได้รับการเลือกสรรมาเป็นอย่างดีที่สุด ควรใช้ว่าพนักงานใหม่ทุกคนได้รับการเลือกสรรมาอย่างดีที่สุดแล้ว คำว่าสรรหมายถึงการคัดสรร แปด ใช้ถ้อยคำโดยนึกถึงความรู้สึกของผู้รับสาร หมายถึงการใช้ถ้อยคำที่แสดงความสุภาพ ยกย่องให้เกียรติ และให้ความสำคัญแก่ผู้รับสาร ไม่ใช้ถ้อยคำที่แสดงอารมณ์หงุดหงิด ขุ่นเคือง ก้าวร้าว ดูถูก ข่มขู่ ตำหนิ เสียดสี ประชดประชัน เป็นต้น เช่น ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้รับโอกาสนำมาแจกของในแหล่งเสื่อมโทรมแห่งนี้ ควรใช้ว่าข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มีโอกาสนำสิ่งของมามอบให้แก่พี่น้องชาวชุมชนแออัดแห่งนี้ เก้า ใช้คำให้เหมาะสมกับบุคคล โดยปกติแล้วบุคคลต่างกันด้านฐานะสังคม เพศ วัย การศึกษา อาชีพ ค่านิยม คำที่ใช้ก็ต้องต่างกันออกไปด้วย คำบางคำเหมาะที่จะเป็นใช้กับเพศหญิง บางคำอาจใช้กับเพศชาย บางคำอาจใช้กับเด็ก บางคำอาจใช้กับผู้ใหญ่ ดังนั้นผู้ใช้ภาษาจึงเลือกใช้ภาษาให้เหมาะกับบุคคลเช่นนั้น เช่น ฉันจะบอกให้อาจารย์รู้ ควรใช้ว่า ฉันจะเรียนให้อาจารย์รับทราบ สิบ ใช้คำราชาศัพท์ให้ถูกต้อง ราชาศัพท์ในความหมายแคบหมายถึง คำเฉพาะใช้สำหรับเทิดทูนพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านาย ในความหมายกว้างจะหมายถึง พระภิกษุสงฆ์ ข้าราชการ และสุภาพชนด้วย
พวกเราขอจบการนำเสนอวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารหัวข้อคำและประโยคเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ